นึกภาพดูสิครับ จิตใจของใครบางคนโหดร้าย จนถึงขั้นส่งข้อความข่มขู่ผู้สูงอายุที่อายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้หลายคนตกใจ และสงสัยในความเมตตาของมนุษย์เราเองแต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวหรอกนะครับ มันเกี่ยวพันกับคำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออก ความปลอดภัยของผู้บริสุทธิ์ และแม้กระทั่งกฎหมายระหว่างประเทศมาเตรียมใจฟังเรื่องราวนี้กันเถอะ แล้วคุณคงแปลกใจไม่น้อยว่ามันพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหน เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการโพสต์ เฟซบุ๊ก ของนางอังคณา นีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภา สว ซึ่งเธอตำหนิอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังชื่อ กันจอมพลัง หรือนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชที่นำรถติดตั้งเครื่องเสียงไปเปิดเสียงผีและเครื่องบินรบดังลั่นใส่ ชาวกัมพูชาบริเวณชายแดน จังหวัดสระแก้ว นางอังคณาเน้นว่าการกระทำนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพกายและจิตใจของพลเรือนชาวกัมพูชา และอาจเข้าข่ายการทรมานทางจิตวิทยา Psychological Torture ตามอนุสัญญาต่อต้านการทรมานแห่งสหประชาติ แคดซึ่งประเทศไทย เป็นภาคีอยู่ด้วยเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ การทรมานทางจิตวิทยาหมายถึงการสร้างความหวาดกลัวหรือความเครียดรุนแรงต่อจิตใจของคนอื่น โดยไม่ใช่การทำร้ายร่างกายตรงๆ เช่นการใช้เสียงดังเพื่อก่อกวนหรือข่มขู่ ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตในระยะยาว ลองนึกถึงเสียงระเบิดที่ดังไม่หยุดนี่สิครับ มันอาจทำให้คนแก่หรือเด็กๆตื่นตระหนก และรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ง่ายๆ แน่นอนว่าความเห็นของนางอังคณาไม่ได้ผ่านไปโดยสงบ เพราะผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเธอออกมาตอบโต้อย่างรุนแรงและดุเดือด บางคนอาจมองว่าการนี้เป็นแค่การแสดงออกแบบสนุกๆ หรือการทดสอบขีดจำกัดของเสรีภาพในการพูดและทำอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ มันกำลังจะดูเดือดขึ้นอีก เพราะล่าสุด นางอังคณาได้โพสต์ข้อความโอดครวญว่าจิตใจต้องโหดร้ายขนาดไหนถึงขนาดส่งข้อความข่มขู่ผู้สูงอายุที่อายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มผันผวน และหลายคนอาจตกใจที่สุดครับ ในโพสต์นั้น นางอังคณาได้แนบโปรไฟล์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่โพสต์ข้อความว่า กูไม่ได้เกลียดคนเขมรแต่เกลียดมึง พร้อมแนบข้อความที่ส่งมาทาง Messenger ซึ่งเต็มไปด้วยคำพูดที่น่าตกใจเช่น ป่าดูลูกด้วยป่าลูกป่าคนไทยหัวใจเขมรด้วยความห่วงใยจากใจคนศาสนาเดียวกัน เพื่อให้ชัดเจนขึ้น ข้อความเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นการเยาะเย้ยหรือข่มขู่ที่ใช้ภาษาที่ดูเป็นมิตรแต่แฝงความไม่ดี ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกสับสนหรือหวาดกลัวได้ ลองนึกถึงการส่งข้อความแบบนี้ไปหาผู้เฒ่าที่อายุมากแล้วนะครับ มันอาจกระทบต่อสุขภาพจิตที่เปราะบางของพวกเขาได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากนางอังคณาโพสต์เรื่องนี้ขึ้นมา ก็มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็นและให้กำลังใจเธอ บางคนเห็นด้วยว่าการข่มขู่แบบนี้ไม่มีเหตุผล และเป็นการแสดงออกที่รุนแรงเกินไปแต่เดี๋ยวก่อน นี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป เพราะในโลกออนไลน์ คำถามเรื่อง เสรีภาพในการพูดกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก บางคนอาจโต้แย้งว่าการนี้เป็นแค่การแสดงความเห็นส่วนตัว ไม่ใช่การทรมานจริงๆ และห้ามปิดปากคนอื่นได้ง่ายๆ นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียงได้ เพราะถ้าเราให้อิสระในการพูดมากเกินไป มันอาจกลายเป็นการกลั่นแกล้งคอ นอน แต่ถ้ากีดกันมากไป เสรีภาพก็หายไปและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ในยุคโซเชียลมีเดีย เสียงจากคนธรรมดาธรรมดาอาจกลายเป็นอาวุธที่กระทบต่อคนอื่นได้จริง ลองคิดถึงกรณีอื่นๆ เช่นการรังแกออนไลน์ที่นำไปสู่การกดดันทางจิตใจ มันอาจไม่ต่างจากนี้เลย เพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้น ลองยกตัวอย่างใกล้ตัวนะครับ สมมติว่าคุณเป็นผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตเงียบๆ แล้วมีคนแปลกหน้าเข้ามาส่งข้อความเยาะเย้ยแบบนี้ คุณคงรู้สึกไม่สบายใจ และวิตกได้ใช่ไหม หรือในแง่ของอินฟลูเอนเซอร์ที่เล่นเสียงดัง มันอาจดูสนุกสำหรับบางคนแต่มันกระทบต่อชีวิตจริงของคนอื่น ที่อยู่ติดชายแดนได้อย่างไร้เมตตานี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะคิดถึงว่า เราควรเคารพขีดจำกัดของผู้อื่นมากขึ้นในโลกดิจิทัลนี้หรือไม่ สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ยังคงเปิดให้ถกเถียงได้อีกมากนะครับ คุณคิดอย่างไรกับการเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า การทรมานทางจิตวิทยา มันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวที่ควรได้รับการปกป้อง หรือมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นจริงๆ และในฐานะสังคม เราควรปรับกฎหมายหรือทัศนคติอย่างไรเพื่อป้องกันปัญหาแบบนี้ เชิญทุกคนมาแชร์ความเห็นในคอมเมนต์กันเถอะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และอาจจะมีมุมมองใหม่ๆ ที่ผมพลาดไป เพราะสุดท้าย การพูดคุยแบบนี้แหละที่ช่วยให้เราเข้าใจกันมากขึ้นในโลกที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน